สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันอังคารนะคะ มาค่ะสำรวจป่าเห็ดเหลืองค่ะ ออกจากงานกาดึกนะคะ แวะค่ะ ต้นไม้บริเวณนี้ส่วนมากไม่ใช่ต้นสนนะคะ ก็จะเป็นต้นไม้หลากหลายชนิดที่ใบร่วงช่วงฤดูใบไม้ร่วงหรือหน้าหนาวนะคะ เมื่อคืนฝนตกหนักค่ะ วันนี้บรรยากาศน่าเดินนะคะ ก็เลยมาเดินสำรวจค่ะ เผื่อจะโชคดีเจอเห็ดเหลืองเนาะ มันมีอยู่จุดหนึ่งที่ปีที่แล้วเคยเก็บนะคะ ตรงนี้ชันมากค่ะ เดี๋ยวเราจะ เดินอย่างระมัดระวังนะคะ จะได้ไม่หงายหลังเนาะ มาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเก็บนะคะตรงนี้ เพราะว่าแถวเนี้ยเห็ดมันไม่เคยได้โตเต็มที่ค่ะ มันอยู่ในสวนให้คนเดินออกกำลังกายนะคะ แล้วก็เก็บได้เลย นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเก็บนะคะ เนี่ยรุ่นนี้เก็บได้แล้ว แต่อันนี้ยังเล็กเกินนะคะ เห็ดเหลืองรุ่นแรกของปีค่ะ นี่อย่างนี้ก็โอเคนะ เก็บได้แล้ว เกิดบริเวณข้างทางแบบนี้เขาก็จะไม่ได้โตนะคะ ก็จะไม่มีโอกาสได้โต เพราะว่าคนเดินไปเดินมาเดี๋ยวก็จะมี คนแวะเก็บเรื่อยๆนะคะ หรือไม่ก็โดนแดดเผา เยอะอยู่ค่ะ เยอะอยู่ นี่3ดอกติดกันเลย 4ดอกด้วยซ้ำ แต่ว่า เอาแค่นี้พอ อันนี้ค่อนข้าง ใหญ่ขึ้นมานิดนึง โอ้โห หลายดอกเลยค่ะนี่เห็นไหม 1 2 3 4 5 6 ดอกกระจุกนี้ อุ้ย เห็ดเปราะมากค่ะ เห็ดรุ่นนี้เขาจะมีความเปราะ อันนี้เอาไว้ก่อน เล็กเกิน เอาตรงนี้ จะได้กินเห็ดเหลืองรุ่นแรกของปีแล้ว นี่ มาแค่นี้พอ ว้าย มีทากด้วย แฮ่แฮ่แฮ่คุณทาก ขอนะขอนะ ขอนะโอเค นี่ค่ะดอกนี้สวยมากเห็นไหม นี่ก็คือเห็ดเหลืองนะคะ Kantarell เห็ดเหลือง1ดอกก็ kantarell เห็ดเหลือง2ดอกหรือว่าหลายดอกก็ kantarell แหละ เป็นพหูพจน์นะคะ ภาษาสวีเดน จากเอกพจน์เป็นพหูพจน์ส่วนมาก คำก็จะผันนะคะ อุ้ยตรงนี้เป็นกระจุกเลย เยอะเลยค่ะ เยอะเลยเยอะเลยเห็นไหม โอ้ยเยอะเลย เยอะเลยเยอะเลย มากกว่า10ดอก เลือกเก็บ เอาดอกใหญ่มา นี่สวยค่ะสวย เอาดอกไหนดีเอ่ย เอาดอกใหญ่สุดมา นี่สวยมากเลย จะได้กินเห็ดเหลืองรุ่นแรกของปีแล้วค่ะ เมื่อคืนฝนตกทั้งคืนค่ะแบบตกแบบกระหน่ำลงมาด้วยนะ ตกหนักค่ะ วันนี้เห็ดเลยสวย ชันมากค่ะแถวนี้ นี่ก็หลายดอกนะ เห็นไหม พอเลิกหญ้าขึ้นมาคล้ายๆหญ้าคานะคะเลิกขึ้นมาโอ้โหเห็ดเต็มเลย นี่เห็นไหม เอาดอกใหญ่สุดมาค่ะ โอ้ยยุงกัด ยุงกัดยุงกัด ยุงเยอะค่ะ ป่าแถวนี้ยุงเยอะทุกปี เพราะว่าป่ามันร่มรื่นไง มันร่มรื่นมันชื้น อุ้ยอ้าวเห็ดหล่น เห็ดหล่นค่ะเห็ดหล่นนี่จะได้กินเห็ดแล้วค่ะ ไม่สวยมากเลยนี่ก็คือเห็ดเหลืองหรือเห็ดมันปูนะคะ เอามา2ดอกเก็บไว้1ดอก นี่ก็เอาดอกใหญ่มา มันขึ้นเป็นทางเลยเนี่ยตลอดเลยเนี่ย ข้างหน้าก็มีนะ ข้างหน้านี้อีกเนี่ย นี่ค่ะ แบบนี้เก็บได้เลยไม่ต้องรอ เดี๋ยวคนก็มาเหยียบค่ะ กะจะถ้าจะรอให้โตไม่ได้โตหรอกค่ะเดี๋ยวคนก็มาเหยียบค่ะ อยู่ตรงทางเดิน ไหมนี่ ได้มื้อหนึ่งอยู่นะ แม่น้ำนะคะข้างล่างนู่น มีสองแฉกค่ะ แล้วก็เป็นเนินขึ้นมาแบบว่าชันมาก แล้วก็บนเนินนี้แหละมีเห็ดเหลืองนะคะ โอ้ยวันนี้ถือว่าโชคดีมากค่ะ กลุ่มนี้ก็หลายดอกนะ เป็นกระจุกเลยค่ะ นี่เห็นไหม โอ้ยนี่เพิ่งขึ้นมา เห็นไหมเพิ่งขึ้นมา นี่ เยอะเลยเยอะเลย เห็นไหม นี่อีกนี่เห็นไหม นี่ ดอกเล็กเอาไว้ก่อนนะ เราจะเอาดอกใหญ่ก่อน มันมีความเปราะความกรอบค่ะรุ่นนี้ แล้วก็เนี่ยเห็นไหม <laughs> หักเบาๆมันก็หลุดมาละ ไม่เอาหมดนะ มันเยอะ เอามาแบบว่าพอประมาณดอกที่ มันไม่เล็กเกินนะ นี่เห็นไหมสวยมากเลย สวยมากค่ะเห็ดเหลือง อุ้ยอันนี้หลุดเอาเลย ที่โคนเขาอะรากเขายังอยู่นะ บางดอกก็หลุดมาเลย บางดอกก็ มีรากอยู่นะคะ อันนี้เหลือไว้นะอุ้ยเยอะมากเลยที่เหลือไว้เนี่ยโอ้ย เยอะค่ะเยอะเป็นบริเวณเล็กๆ แต่มีเห็ด เล็กๆเท่าหัวเข็มหมุดเท่ากระดุมนี่เต็มเลย เดี๋ยวกลับมาใหม่ค่ะ อีกสักอาทิตย์หนึ่งเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินสำรวจนิดนึงนะคะ ก่อนกลับเนาะ ชันมากค่ะตรงนี้ จะต้องเดินอย่างระมัดระวังค่ะ แล้วก็ไปสำรวจฝั่งนู้นของสะพานนะคะ ตรงนั้นมีสะพานอยู่ ตรงนั้นนะคะ เป็นแม่น้ำค่ะ สะพานจะพังไหมเนี่ย สะพานไม่สุดซะด้วยนะ ตรงนี้ไม่สุดค่ะเห็นไหม มีความเสี่ยงที่จะหล่นค่ะ แข็งโป๊กเลย เห็ดแปลกๆค่ะ คิดว่าน่าจะเป็นเห็ดพวกทิกะนี่แหละ ทิกะทั้งหลายแหละ มันมักจะขึ้นบนต้นไม้ที่ตายแล้วนะคะ อันนี้คือต้นเบี้ยค่ะ ตายแล้วนะคะ ล้มลงมาหลายปีแล้วล่ะ แต่ว่าเห็ดตัวนี้มันเพิ่งขึ้นมานะคะ แข็งโป๊กเลย ต้นไม้ต้นนี้นะคะ หักลงมาแล้วก็เห็ดนางรมขึ้นเต็มเลย บนนู้นเต็มเลยค่ะ เต็มเลยเต็มเลย ยังเล็กอยู่ แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นนางรมชนิดไหนนะคะ แต่ดูหน้าตาแล้วน่าจะเป็นเห็ดนางรมชนิดหนึ่ง เนี่ยมันยังเล็กมากยังเล็กมากดูไม่ออก แต่ว่าเป็นประเภทเห็ดนางรมนี่แหละเห็นไหม เพิ่งขึ้นมาเต็มเลย ล้านล้านดอกค่ะ ยังไม่เก็บนะคะ เพราะเราไม่รู้ว่าเป็นนางรมแบบไหนเนาะ เดี๋ยวรอให้เขาโตกว่านี้แล้วกลับมาดูใหม่เนาะ ส่วนที่ปลายขอนก็มีเห็ดหูหนูเหลืองนะคะ กลับละค่ะ โดนยุงหามละ ป่าที่เราเดินในวันนี้เป็นถนนสกูตเตอร์นะคะ ช่วงหน้าหนาวสกูตเตอร์ก็จะมาวิ่งเนาะ โอ้ย อันนี้ต้นฮัลลอน ราสเบอร์รี่ หนักจะล้มลงมาขวางทางเดิน ถึงถนนใหญ่แล้วค่ะ รถจอดอยู่ ข้างหน้านู่นนะคะ ซ้ายมือ โอ้ย ยุงหาม รถจอดอยู่ตรงนั้นนะคะ ซ้ายมือข้างหน้านู่นนะคะ โอ้ยถึงแล้วค่ะไปค่ะกลับค่ะกลับ เดี๋ยวเราจะใส่ก๋วยเตี๋ยวกินนะคะ พอดีมีก๋วยเตี๋ยวเหลืออยู่ค่ะ ก็จะ ลวกเห็ดให้สุกแล้วก็ใส่ก๋วยเตี๋ยวนะคะ กินแทนผักนั่นเองค่ะ เดี๋ยวอีกสักประมาณอาทิตย์หนึ่งเราจะกลับไปใหม่นะคะ ป่าที่ไปวันนี้ เสร็จแล้วค่ะ พร้อมใส่ก๋วยเตี๋ยวนะคะ